สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะ พนักงานร้านสะดวกซื้อ7-Eleven บริษัท CPO จำกัดมหาชนค่ะ พูดถึงร้าน 7-Eleven นะคะ ทุกคนต้องนึกถึงพนักงานผู้ให้บริการ และก็พฤติกรรมการเลือกซื้อของลูกค้าค่ะ แน่นอนค่ะ พฤติกรรมการเลือกซื้อของลูกค้านั้นก็จะแตกต่างกันออกไป จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้พวกเรานำเสนอในรูปแบบของละครสั้นมาให้ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
แกะก่อนซื้อ เป็นพฤติกรรมที่ลูกค้าบางราย แกะสินค้ารับประทานก่อนนำมาชำระเงิน แต่พนักงานก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะว่า ลูกค้าบางรายนั้นอาจจะเป็น audit ก็ได้ เพราะถ้าเป็น audit ขึ้นมาแล้ว อาจจะทำให้สินค้าในร้านของเราช็อตได้นะคะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
너만을 사랑해 정말 미안해 눈물만 흘러내려 정신이 나갔었나 봐 그때 내가 어떻게 너를 떠나가 너무나 보고파 네가 보고파 제발 날 용서해줘.
ลูกค้ารับนมเปรี้ยวทานเพิ่มไหมเพิ่มอีก3 บาทได้1ขวดเลยนะคะ
ตัวไหนคะ
ตัวนี้ค่ะเป็นนมเปรี้ยวตัวนี้
อืมโอเครับก็ได้ค่ะ
바람이 불어오고 내 맘이 시려와도 널 다시는 볼 수 없니 Oh baby 나를 떠나가지 마 Oh baby 나는 너 하나뿐이야 그대여.
สินค้าทั้งหมด4รายการ60 บาทค่ะ
ค่ะ
รับเงินสดมา100 บาทนะคะ40 บาทเงินทอนค่ะ
ค่ะพี่ฝากทิ้งด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ไม่รับถุง ลูกค้าบางรายซื้อสินค้าชิ้นเล็ก หรือบางรายซื้อ 1 ชิ้น 2 ชิ้น อาจจะพกกระเป๋าใบใหญ่ ๆ มา พอที่จะสามารถใส่สินค้าของตัวเองได้ จึงไม่ขอรับถุง ถือว่าเป็นการช่วยลดโลกร้อนไปในตัวด้วยนะคะ อันแน่แน่นอนเลยค่ะว่านี่แหละค่ะ คือนโยบายหลักของบริษัท CPO ของเราค่ะ
โอเคค่ะ
ลูกค้ารับนมทานเพิ่มอีก1แพ็คไหมคะซื้อ2แพ็คแถม1
ต้องรับสิคะรับไปเลยค่ะ มีรสเดียวหรือเปล่าคะ
มีรสเดียวค่ะ
รสเดียวก็รับแค่นี้แล้วค่ะคิดตังค์เลยค่ะเร็วๆพี่ลี่ต้องไปทำงานสายแล้วเนี่ย ไม่ต้องใส่ถุงนะจ๊ะ คนดีค่ะช่วยโลก เร็วๆช้ามากเลยค่ะ เร็วๆค่ะ
สินค้าทั้งหมด98 บาทค่ะ
ใช่เหรอแน่ใจหรือเปล่า อ่ะ100เลยเร็ว
ชำระเงินสด100 บาทนะคะ
ๆโอเคจ้ะไม่ต้องนะติ๊บบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ลูกค้าเรื่องเยอะ <laughs> พฤติกรรมนี้นะคะนับเป็นบททดสอบที่ดีเยี่ยมสำหรับพนักงานของเราเลยค่ะ เพราะลูกค้าบางรายซื้อของเยอะเงินไม่พอขอเปลี่ยนสินค้า นี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นบททดสอบทางจิตใจของงานบริการของพนักงานอย่างพวกเรา 7-Eleven ค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
น้องหมาฉันชอบกินรอยัลคานินหรือจะเป็นเจลลี่ดีอะแบบจะได้ถ่ายเป็นก้อนหรือจะขนสวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ซีซ่าก็มีนี่นาเนื้อวัวและตับ แล้วก็งั้นเอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย แล้วก็ เพชรดีกรีอยู่นี่ โอเค
ใกล้ไหนคะใกล้ไหน
เชิญค่ะ
โอ้ย โอเค เอาเท่านี้แหละ
ลูกค้ารับลูกอมน้องหมาทานเพิ่มด้วยไหมคะ
รูปอะไรนะน้องหมา
เป็นลูกอมน้องหมาค่ะสำหรับน้องหมาโดยเฉพาะนะคะ
เป็นยังไงอ่ะเท่าไหร่
ชิ้นละ5 บาทค่ะ
5 บาทเองเหรอ อร่อยไหมพี่ว่าหมาพี่อาจจะไม่ค่อยชอบอะเดี๋ยวฟันผุพี่ไม่อยากให้ลูกฟันผุอ่ะไม่เอาดีกว่าเนาะแล้วเท่านี้นะจ๊ะ อ๋อเดี๋ยวน้องอันนี้มันเวฟได้ไหมอะคะ อาหารหมาเนื้อวัวและตับอะไรเนี่ย
ตอนนี้เวฟไม่ได้นะคะต้องขออภัยด้วยค่ะ
มันเป็นตับดิบหรือเปล่าอะถ้าเกิดลูกพี่ท้องอืดหรือแบบท้องเสียอะไรอย่างนี้ขึ้นมาทำไง
ตอนนี้จะทำสำเร็จรูปเลยนะคะ
ทำเป็นรูปอะคะอยากให้เวฟอะมีเวฟจริงเหรอโอเคไม่เป็นไรเวฟแค่นั้นจ้ะเรียกโปรโมชั่นอะไรไหม
มันเป็นของชาติของคนนะคะ
โปรโมชั่นโปรโมชั่นที่นี่
ตอนนี้จะไม่ราคานะคะตอนนี้จะอะไรเลย
ราคาเต็มชิ้น
ใช่ค่ะ
โอเคงั้น พี่ไม่เอาได้ไหมอะเนี้ยมันดูแบบ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มันดูใหญ่ไปเดี๋ยวหมาพี่จะอ้วนโอเคงั้นพี่ไม่เอานะคะฝากหน่อยนะเอาเท่านี้ละจ้ะ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
สินค้าทั้งหมด100 บาทค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหยิบกระเป๋าตังค์แป๊บนึง หมาที่บ้านอะเยอะมากแล้วคือแบบว่าแต่ละนางก็ปกติจะไม่กินอาหารเซเว่นนะ ปกติจะกินแบบพวก restaurant อะไรอย่างเงี้ยพาไปสวนอาหาร แต่ไม่เป็นไรเร่งด่วนเนาะเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้100 บาทจ้ะ
ชำระเงินสดมา100 บาทนะคะ
ใบเสร็จ โอเค
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
เฮ้ยพี่ว่ามันไม่น่าจะถึง100นะคะ100เลยเหรออ๋อไม่เป็นไรค่ะ100ก็100มีถุงให้พี่ไหมคะ เดี๋ยวพี่ช่วยนะจ๊ะ น้องนี่น่ารักเนาะขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ตรวจสอบสินค้าก่อนซื้อ เป็นพฤติกรรมที่ลูกค้ามักจะยืนตรวจสอบสินค้าหรืออ่านฉลากโภชนาการวันเดือนปีหมดอายุของทางร้านเรา นับว่าเป็นการที่ดูแลตัวเองอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเชิญ
No. 정신이 나갔었나 봐 그때
อาหารหมาบ็อกด็อก รสไก่ อันนี้ก็รสไก่รสไก่ โอ้นี่มีแต่รสไก่นี่หว่า อันนี้หมดอายุเดือนห้า เดือนห้า อันนี้ก็เดือนห้าเหรอ อืม มีอันไหนหมดท้ายสุดไหมเนี่ยทำไมมันหมดวันเดียวกันหมดเลยเนี่ย นี่แน่นี้หมดปีหน้าเนี่ย ไปได้แล้ว
สินค้าคุณพี่มีหนึ่งรายการนะคะ คุณพี่รับลูกอมน้องหมาไปด้วยไหมคะ
ไม่รับค่ะเอารายการเดียวเนี่ยค่ะ
ทั้งสินค้าหนึ่งรายการ100 บาทใส่ถุงไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ100นะ 100
รับมา100 บาทพอดีนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
เข้ามาอ่านแต่ไม่ซื้อเลย เป็นพฤติกรรมที่หลาย ๆ ร้านมักจะเจอนะคะ แต่เราก็ต้องดูดี ๆ ให้แน่ชัดนะคะ ว่าเขานั้นไม่ใช่ออดิตนะคะ
No. 정신이 나갔었나 봐 그땐 내가 어떻게 너를 떠나가 너만을 사랑해 정말 미안해 눈물만 흘러내려 정신이 나갔었나 봐 그땐 내가 어떻게 너를 떠나가 너무나 보고파 네가 보고파 제발 날 용서해줘 정신이 나갔었나 봐 이미 늦었다는 걸 알아 슬퍼해도 이제 모두 소용없단 걸 바람이 불어오고 내 맘이 시려와도 널 다시는 볼 수 없니 Oh baby 나를 떠나가지 마 Oh baby
ซื้อของที่พนักงานแนะนำหรือเรียกว่า hard sell ลูกค้าบางรายอาจจะซื้อสินค้านอกเหนือจากที่ตนเองเลือก หรือเรียกว่า hard sell ที่พนักงานพูดเชิญชวนนะคะ นี่แหละค่ะ ถือเป็นการสร้างยอดขายให้กับทางร้านของเราด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออน้องพอดีว่าวันนี้บ้านพี่จะมีปาร์ตี้น้องหมา
ค่ะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมอะอย่างเช่นแบบที่นอนหรือว่าเสื้อผ้าน้องหมาก็ได้มีปะ
มีค่ะตอนนี้ที่นอนลดเหลือที่นอนสองชิ้น100
มี
บาทนะคะ
อืมแล้วเสื้อผ้าน้องหมาเสื้อผ้า
เสื้อผ้าด้านนี้นะคะ ตัวละ60จากตัวละ79 บาทลดเหลือตัวละ59 บาทค่ะ
ทุกชุดเลยปะ
ทุกไซส์เลยค่ะ
ทุกไซส์เลยเหรออ๋อทุกแบบเลยใช่ปะราคา
ใช่ค่ะ
ราคาเดียวกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืมอยากได้ของเล่นน้องหมาด้วยอ่ะ
ของเล่นน้องหมา ตัวนี้ลูกบอลนะคะ ลูกบอล ลดเหลือ 15 บาทนะคะ
ลดเหลือ15 บาทจากเท่าไหร่คะ
จาก30 บาทค่ะ
30 บาทนี่แล้วพี่ต้องใช้สิทธิ์แลกซื้อไหมหรือว่าซื้อได้เลย
ไม่ต้องใช้ค่ะ
เหรอซื้อได้เลยใช่ไหมลดเหลือ 15 บาท
ใช่ค่ะ
อาหารล่ะอาหารน้องหมามีโปรโมชั่นไหม
นี่ค่ะทางด้านนู้นนะคะจะเป็น Royal Canin เหลือถุงละ89 บาทจากปกติ100 บาทนะคะ
ลดแค่อย่างเดียวยี่ห้อเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนละกันเนาะขอบใจมากนะคะน้อง
ค่ะยินดีค่ะ
นี่ค่ะ
เชิญค่ะ
สองอันนี้ยิงให้พี่เลยได้ไหมอะเดี๋ยวพี่เอาขึ้นรถเลย
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
สินค้าทั้งหมด100 บาทนะคะ
100 บาทเหรออุ้ย พี่ลืมเป๋าตังค์อะเดี๋ยวน้องรอพี่สักครู่นะเดี๋ยวพี่ไปเอาตังค์ก่อนครู่นะคะ
ได้ค่ะ
อ๋อพี่ขอโทษนะคะนี่100 บาทค่ะ
ชำระเงินสดมา100 บาทพอดีนะคะ
ค่ะ
คุณพี่ได้รับหนึ่งสิทธิ์แลกซื้อนะคะ
พี่เอาลูกบอลเมื่อกี้ค่ะอันไหนอันนี้ใช่ไหมที่บอก 15 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเอานี้เลยค่ะ เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด15 บาทค่ะ
15 บาท
รับเงินสดมา20 บาทนะคะ ขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ค่ะนี่ไม่ต้องใส่ถุงนะพี่ไปละ ลูกเหรอ
ไปส่งของให้หน่อย ลูกค้าบางรายซื้อสินค้าเยอะ บางรายอาจเป็นผู้สูงอายุ หรือบางรายอาจจะซื้อสินค้าของใหญ่ๆ หนักๆ ที่ไม่สามารถถือกลับไปบ้านเองได้ จึงขอให้พนักงานของเราช่วยไปส่งให้ที่บ้านหน่อย แต่แน่นอนค่ะ ด้วยหน้าที่งานบริการของเรา พนักงานของเราบริการอย่างเต็มที่ค่ะ อีกทั้งยังเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีต่อลูกค้าด้วยนะคะ
น้องคะเอาน้ำให้พี่แพ็คหนึ่งจ้ะเอาเนสเล่นะขวดละ7 บาท
ได้ค่ะ เอ็มเอ็มหยิบน้ำเนสเล่ขวด7 บาทให้ลูกค้าแพ็คหนึ่ง
โอเคจ้า นี่จ้ะนะเม็ดเล่
ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแพ็คแถมหนึ่งแพ็คปะจ๊ะ
หมดแล้วค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะงั้นเอาแค่นี้แหละไปส่งให้พี่ที่รถได้ไหมอะพี่จอดถัดจากป้ายรถเมล์ไปสองป้ายอะจ้ะป้ายรถเมล์ไปสองป้ายอะจ้ะ
ได้ค่ะ
ได้โอเคยกไปพี่ด้วยนะคิดตังค์เลยเท่าไหร่
40 บาทค่ะ
จ้า อ่ะพอดีเนาะ
ชำระเงินสดมาพอดีนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะการน่าเชิญใหม่ค่ะ
ส่งมาเลยจ้าเร็วๆนะ
โอเคโอเค
เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับพฤติกรรมการเลือกซื้อของลูกค้าแต่ละท่านอ๋อพูดได้เลยทีเดียวค่ะว่าปวดหัวเป็นอย่างมากเลยค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าต้องยกนิ้วให้กับพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นของเราเลยค่ะ แบบสุดยอดมากเลยนะคะ ทุกคนสามารถผ่านกันมาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ จะบอกคำว่า ขอบคุณมากนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
어떻게 너를 떠나가.